โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ระบบแปลกๆนิดนึงนะครับนึกว่าจะ ไลฟ์ไม่ได้แล้ว ผมแอบดูนิดนึงนะครับ วันนี้ผมว่าระบบโปรแกรมที่ Connect ของผมน่าจะผิดปกติ ขอดูนิดนึงนะครับโอเค วันนี้มาให้ความรู้สั้นๆนะครับ หัวข้อที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ 4 วิธีนะครับในการแก้ปัญหาใหญ่นะครับ ผิวแห้งริ้วรอยมาไวนะครับจริงๆแล้วผมอยู่ในวงการความงามกับวงการชะลอวัยเนี่ยมา เกือบ10 ปีแล้ว ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆเลยก็คือบางคนเนี่ย ผิวแห้งนะครับทำให้ถ้าเทียบกับคนรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าริ้วรอยเขาเช่นตีนกาหน้าผากเนี่ยจะมาไวมากเลยนะครับแล้วผมก็พบว่าจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาในงานวิจัยละเอียดเนี่ยมันยังไม่มีวิธีนะครับในการทำให้ริ้วรอยแบบไม่เกิดขึ้นเลยแต่ว่ามันสามารถผลักริ้วรอยเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้ยืดออกไปได้10 ปี 15 ปีอันนี้ทำได้นะครับซึ่งถ้าเรา ฟังคนอื่นเล่าเฉยๆเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยเอาวิธีเหล่านั้นน่ะมาเล่าให้ฟังแล้วมันไม่ work นะครับผมก็เลยจะเอามาเล่าในแบบที่ผมเคยทำแล้วนะครับที่มันได้ผลแล้วกันจริงๆมีคนทำคอนเทนต์เยอะมากเลยแต่ว่าผมเอาเฉพาะวิธีที่ผมนะครับใช้แล้วได้ผลนะครับ วิธีที่1นะครับที่ใช้แล้วได้ผลคือการดื่มน้ำให้พอ แต่ประเด็นสำคัญก็คือหลายคนก็บอกว่าเนี่ยฉันก็ดื่มน้ำวันละ2ลิตรบางคนก็บอกว่าฉันก็ดื่มน้ำ วันละ3ลิตรทำไมเขายังแบบผิวแห้งอยู่เลยทำไมเขายังรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยริ้วรอยเยอะอยู่เลยนะครับที่ผมก็จะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือมันมีความแตกต่างระหว่างคนที่ดื่มน้ำทีเดียว1ลิตร เช้ากับ1ลิตรตอน บ่ายแล้วกันรวมกันเป็น2ลิตรกับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ ค่อยๆทยอยดื่มน้ำผมไปศึกษาพบว่ามันมีความแตกต่างกันแบบนี้ คือเวลาที่เราดื่มน้ำเข้าไปแล้วร่างกายเนี่ยดูดซึมไปก็จริงแต่ปรากฏว่าเอาไปใช้ได้ไม่หมดก็ต้องขับออกครับเพราะว่ามีคำว่าน้ำส่วนเกินสมมติว่าเราดื่มน้ำไปเลย1ลิตรเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับมันจะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายดังนั้นการดื่มน้ำครั้งละ1ลิตร2ครั้งต่อวันเนี่ยถามว่ามันช่วยขับของเสียไหมมันช่วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะ ช่วยน้อยก็คือมันไปที่ผิวหนังเราน้อยทุกคนลองนึกภาพตามนะผมดื่มน้ำ เข้าไปเลย1ลิตรเลยนะมันก็จะมีบางส่วนที่ ไปขับของเสียออก นะครับ อาจจะสักประมาณ3ใน4เลยนะ แล้วมีแค่1ใน4ที่มาที่ผิว เพราะว่าน้ำเนี่ยเวลามันเกินเนาะถ้าเกิดมันเกินเนี่ยหัวใจ จะรับไม่ไหวครับร่างกายก็ต้องขับออกอยู่แล้วเวลาเราดื่มน้ำมันไม่เก็บน้ำเข้าไว้ในกระแสเลือดนะมันก็จะเอาออกจากร่างกายดังนั้นกลายเป็นว่าเราอยากให้น้ำมาที่ผิวหนังของเราเนี่ยมันมาถึงได้น้อยพอมันมาถึงได้น้อยเนี่ยบางคนดื่มน้ำวันละ2ลิตรต่อวันก็จริงแต่รู้สึกว่าผิวเนี่ยยังแห้งอยู่ริ้วรอยยังมาไวนะครับเทคนิคของผมไม่ง่ายนะครับผมไปค้นคว้าพบว่าถ้าเราค่อยๆดื่มน้ำ ก่อนอาหาร1แก้วระหว่างวันชั่วโมงละ1แก้วลองนับตามนะครับสมมุติเรา ดื่มน้ำง่ายๆนะครับแค่เช้าถึง4โมงเย็นก็จะประมาณสมมติตื่นมา6โมงเช้าเริ่มดื่มเลยไล่ขึ้นไปทุกชั่วโมงนะสมมตินะจนกระทั่งเรากำลังจะออกจากที่ทำงานตอน4โมงเย็น เราดื่มน้ำแก้วสุดท้ายแล้วไม่ดื่มแล้วนะ เราก็จะได้น้ำสมมติแก้วหนึ่งก็ประมาณกลมๆเนาะ200ซีซีแก้วเล็กๆ200ซีซีนะครับ10แก้วก็ 2,000 ซีซีก็ประมาณ2ลิตรเหมือนกันแต่ความแตกต่างก็คือเวลาเราดื่มน้ำเข้าไป น้ำส่วนเกินไม่ได้ถูกขับออกจากร่างกายครับดังนั้นพอน้ำส่วนเกินไม่ได้ถูกขับออกจากร่างกายเนี่ยน้ำก็วนมาที่ผิวหนังเราบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นวันหนึ่ง10รอบเลยครับก็เลยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย ได้รับน้ำบ่อยๆได้รับน้ำบ่อยๆนะครับทำให้หน้าค่อนข้างใสนะครับดังนั้นอันนี้ผลลัพธ์ที่เห็นเนี่ยก็คือผมอาจจะใช้วิธีการก็คือโดยปกติผมก็จะดื่มน้ำตอนเช้าแบบนี้แหละแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ช่วงสายๆเริ่มดื่มแล้วนะครับก่อนอาหารเที่ยงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละไม่ต้องเป๊ะแบบทุกชั่วโมง1แก้วเป๊ะๆนะแต่ว่ากะโดยประมาณเนี่ยพอผมดื่มน้ำเข้าไปแบบนี้นะมันจะทำให้ผิวผมเนี่ย ผมอายุจะ50แล้วนะครับตอนนี้ประมาณ44แล้วตอนนี้ อายุผมประมาณ43 44แล้วนะครับก็ใกล้ๆจะ50แล้วแต่ริ้วรอยมาช้ามากนะครับโบท็อกนะครับไม่ได้อยู่บนหน้าผมเลยนะครับฟิลเลอร์โบท็อกไม่อยู่เลยนะครับ เหตุผลที่ริ้วรอยผมเนี่ย อนาคตมันมาแน่นอนเพราะว่าตามอายุครับแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้เรา43 44เนี่ยเรายังชะลอนะครับทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันเกิดขึ้นช้าทำให้ผมเนี่ยใช้โบท็อกฟิลเลอร์ช้ากว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันวิธีการดื่มน้ำผ่านไปนะเทคนิคที่2นะครับที่ผมทำแล้วค่อนข้าง work เลยนะครับสวัสดีพี่น้อยสานะครับเทคนิคที่2คือการทานโอเมก้า3นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถทานจากปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดก็ได้ถ้าปลาชนิดนั้นมีไขมันเราสามารถได้รับโอเมก้า3ทุกวันโอเมก้า3มันเอาไว้ทำไมนะครับโอเมก้า3เนี่ยเขาพบว่ามันจะไปช่วยฟื้นฟูเยื่อหุ้มของเซลล์นะครับช่วยทำให้เซลล์เนี่ยเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นเอาแค่ key นี้อย่าง key เดียวพอครับแค่โอเมก้า3ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นเนี่ยหลายคนก็บอกโอเคงั้นฉันจะกินปลาทุกวันแต่พอถึงเวลาทำงานจริงๆเวลากินมันจริงๆอ่ะ บางคนก็จะกินปลาได้แค่ 2 วันครับ เบื่อ มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ คือถ้ากินปลาแบบ ทุกวัน 2 วันติดกันเนี่ย บางที2มื้อติดกันก็เบื่อแล้วอะไม่ต้อง 2 วันหรอก แค่วันเดียว 2 มื้อติดกันก็เบื่อแล้ว ดังนั้นจริงๆแล้วอะในทางทฤษฎีดูเหมือนง่ายนะครับ ทานปลาทุกวันเพื่อจะได้รับโอเมก้า 3 ปลาน้ำจืดก็ได้ปลาทะเลก็ได้ แต่ผลสุดท้ายเรากินไม่ได้ทุกวันครับ พอเรากินไม่ได้ทุกวันสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็เลยต้องหาอาหารเสริมหรือ supplement มาเพิ่มเติมครับ โชคดีหน่อยนะครับ ผมมาเป็นคนที่ ชอบโอเมก้า 3 จากพืชมากกว่านะครับ ดังนั้นในปัจจุบันนะผมทานโอเมก้า 3 จากน้ำมัน flaxseed ถ้าใครเคยเห็นมันจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานผมเอารูปขึ้นให้แล้วกันนะครับ ตอนที่ไปตัด คลิปนี้ใหม่นะครับ ก็ เวลาที่เราทานนูวิทเนี่ย ในนูวิทเนี่ยจริงๆผมตั้งใจจะออกแบบมาเพื่อให้ มีโอเมก้า 3 จากพืช วิตามิน B1 2 6 12 จากพืช มีโคลีนช่วยบำรุงดวงตาจากพืชนะครับ มีใบแปะก๊วย ต้นพรหมินะครับ ถ้าในสูตรปัจจุบันยังมี 2 ตัวนี้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวในสูตรถัดไปน่าจะประมาณปีหน้านะครับ เดี๋ยว 2 ตัวนี้จะแปลงร่างใหม่นะครับ เป็น AD บวกแทนนะครับ ดังนั้นที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยผมตั้งใจจะบำรุงสมองดวงตาแล้วก็ระบบประสาท แต่ว่าไหนๆอ่ะเราทานแล้วอ่ะเราควรจะได้ประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยอ่ะผมก็เลยใส่น้ำมัน flaxseed เข้าไปนะครับ เป็นโอเมก้า 3 เข้าไปเพื่อช่วยนะครับในการทำให้ผิวของเราเนี่ยมันอบอุ้มความชุ่มชื้นได้ดี ดังนั้นใครโชคดีทานนูวิทอยู่นะครับ ก็ทานต่อไปเรื่อยๆครับ จะได้บำรุงผิวด้วยทำให้ผิวเนี่ยแห้งช้าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครทานต่อเนื่องมันก็จะมีชาเขียวสกัดนะครับที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะ ดังนั้นสรุปแล้วใครทานปลาทุกวันได้ อาจจะมีคนสัก 1% ที่ทานปลาทุกวันได้ คุณก็น่าจะได้รับโอเมก้า 3 ทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่า เรารู้สึกว่าโอ๊ยเราทานไม่ได้หรอกมัน ยากเกินไปนะครับ เราก็อาจจะวันนี้ทานปลาก็หยุดทานนูวิทแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าวันไหน ไม่ได้ทานปลาก็นึกถึงนูวิทของผมไว้นะครับ แล้วก็ทานนูวิทวันละ2เม็ดนะครับ นูวิทเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นูวิทเนี่ยกระปุกจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ตอนตัดต่อแล้วกันนะครับ ข้อที่3นะครับคือกลุ่มของวิตามินซีกับวิตามิน E ทำไมผมถึงเน้น2อันนี้นะครับ วิตามินซีปกติเนี่ยมันช่วยปกป้อง แสงแดดอยู่แล้ว วิตามินซีเนี่ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ริ้วรอยมาช้าอยู่แล้ว ส่วนวิตามิน E เนี่ยมันเป็นราชาของวิตามินอยู่แล้วในการที่จะเกี่ยวกับความสวยความงาม วิตามิน E เนี่ยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยนะครับ ดังนั้นวิตามิน C กับ E เนี่ยจะช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยจากแสงแดดไม่ให้เกิด ริ้วรอยที่เกิดจาก คอลลาเจนสลายตัวไวนะครับ ดังนั้นทานวิตามินซีกับ E นะครับ จะทานสมมติวิตามินซีจะทานจากส้ม กีวี ฝรั่ง สตรอเบอรี่ บรอกโคลี พริกหวานก็ได้ แต่ถ้าวิตามิน E เนี่ยก็จะมีในพวกถั่ว เมล็ดทานตะวัน ธัญพืช อะโวคาโดนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ คือ มอยเจอไรเซอร์ นะครับ ข้อ 4 เนี่ย มอยเจอไรเซอร์ เนี่ย ถ้าถามผมนะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำก็คือ ไม่จำเป็นต้องแบบใช้ราคาแพงนะ เพราะผมเคยซื้อตั้งแต่ มอยเจอไรเซอร์ หลอดละ หลักร้อย ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ เราก็ไล่ทุกยี่ห้อเลยที่เขามีโฆษณาว่าใส่นู้นใส่สารตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าผมลองมาจนกระทั่งถึงหลอดละเกือบหมื่นนะครับ ยี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว L แล้วกัน คือ หลอดละเกือบหมื่นก็ยังไม่สามารถโอบอุ้มความชุ่มชื้นไว้ได้ ผมเลยมา research พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย มอยเจอไรเซอร์ จริงๆเนี่ย ในตอนกลางวันเราทาพอดีพอดีครับ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วสำหรับผู้หญิงนะครับ ก็จะแต่งหน้าแล้วแป้งเนี่ยติดดี แค่นั้นก็พอครับ แต่มอยเจอไรเซอร์ที่ผมจะแนะนำเพื่อป้องกันในการ เขาเรียกว่าเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในตอนกลางคืน ทำไมต้องเป็นตอนกลางคืนครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยเราจะนอนประมาณสักอาทิตย์ถ้ากลมๆ 8-10 ชั่วโมงเลยนะครับ อยู่ในห้องนอนเดินไปเดินมานะครับ ซึ่งเรามักจะอยู่ในห้องแอร์ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราซ่อมแซมผิวเรา ดังนั้นถ้าร่างกายของเราผิวแห้งตอนกลางคืน สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวของเราจะไม่สามารถซ่อมแซมผิวเราได้ดี ผลสุดท้ายพอเราปล่อยไว้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้ผิวเราเนี่ย แห้งเรื้อรังนะครับ แล้วก็ริ้วรอยมาเร็วนะครับ ดังนั้น มอยเจอไรเซอร์ยี่ห้อไหนก็ได้ที่ทาบนหน้าเรา แล้วมันคงอยู่บนหน้าเราได้นะครับ วิธีการทาผมคือผมจะทา1รอบ เดี๋ยวดูซิว่ามันซึมหมดไหม ถ้ามันซึมหมดไม่ค้างอยู่บนผิวเลย ผมจะทาอีกรอบหนึ่ง ทาอีกรอบหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เราต้องมีมอยเจอไรเซอร์ไว้บนหน้าแบบฉ่ำๆเลยนะครับ เพราะผมพบว่าเวลาที่ผิวหน้าของเราเนี่ย ทาพอดีจนเกินไป มอยเจอไรเซอร์ถึงตอนเช้ามันจะไม่เหลือแล้วครับ มันจะระเหยไปเพราะ แอร์หรือเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ย แล้วมันทำให้ผิวเราแห้งตอนตื่นนอน ยิ้มปุ๊บริ้วรอยมาเต็มเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องทาจนกระทั่งผิวเราเนี่ยอิ่มน้ำ คือพูดง่ายๆคือครีมมันไม่ซึมเลยนะครับ ตัวที่ผมใช้ในปัจจุบันจะมีอยู่แค่ 1 ตัวหลักๆเท่านั้นคือ Moisturizer Intensive Cream นะครับ Moisturizer Intensive Cream นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้นะ มันจะเป็นหลอดสีขาวๆนะครับ หลอดนี้นะครับ ข้อดีก็คือ คุณทายี่ห้อไหนก็ได้ครับ ก่อนหน้านะเลยไม่ว่าจะเป็นซีรั่มโทนเนอร์ essence อะไรก็ตามครับตบมันเข้าไปครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่คุณใส่เข้าไปอ่ะไม่ว่าราคามันจะแพงขนาดไหนแต่ผลลัพธ์มันจะคล้ายๆกันคือหน้าจะยังแห้งอยู่เอา Moisturizer Intensive Cream ทาเป็นรอบสุดท้ายครับมันจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นทั้งหมด ที่เราทาเข้าไปอ่ะให้มันไม่ระเหยหายไปหน้าจะยังคงชุ่มชื้นอยู่จนถึงเช้าแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้แค่วันเดียวคือ พอเราล้างหน้าตอนเช้าเราจับหน้าตัวเองเราจะรู้สึกว่าหน้าเราไม่เอียดอาร์ตหน้าเราจะยังนุ่มชุ่มชื้นอยู่นะครับ Moisturizer Intensive Cream เนี่ยปกติหลอดหนึ่งนะครับขนาด50กรัมจะราคา250บาทนะครับใครอยากจะทดลองใช้สามารถพิมพ์รหัส นะครับมม้า01ได้พิมพ์มม้า01นะครับจะได้ราคาพิเศษจาก250นะครับพิเศษเพียง199บาทไปลองใช้ดูนะครับพอใช้ดูปุ๊บผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะใช้ Moisturizer ยี่ห้อไหนอยู่เซรั่มยี่ห้อไหนอยู่นะครับพอคุณใช้ Moisturizer Intensive Cream ทาก่อนนอน1รอบนะครับผลิตภัณฑ์ที่คุณมีอยู่อ่ะมันจะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นหน้าคุณจะใสขึ้นหน้าคุณจะแบบรู้สึกว่ามันวาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไปลองใช้ดูได้นะครับ โอเคนะครับพี่มณีแจ๊สบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณมากครับนะ พี่วิลาวันบอกว่ามีตัวช่วยเรื่องลดน้ำหนักไหมนะครับจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดูนะครับผมตอบคำถามให้การลดน้ำหนักจริงๆมันไม่ยากนะครับถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลลดลง เราจะผอมทุกคนครับ เวลาเรากินข้าวแป้งน้ำตาลลดลงเราจะผอมทุกคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ลดความอ้วนนะครับลองสังเกตดูนะครับปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ลดความอ้วนก็คือเวลาเรากิน ข้าวแป้งน้ำตาลน้อย เราจะมีอาการหิว แล้วเรามีอาการโหยเพราะร่างกายเราเนี่ยชินกับระดับน้ำตาลหรือแป้งที่สูงนะครับมาเป็น10 ปีแล้วดังนั้นช่วงแรกที่จะทรายวีนหรือว่าจะค่อยๆลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับสามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่า พี่วิราวันนะครับจะใช้ตัวช่วยผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันครับอันนี้ตัวนี้ผมใช้ประจำอันนี้คือ New Lock New Lock จะหน้าตาแบบนี้นะครับนะ New Lock เนี่ยข้อดีของมันก็คือตัวมันเนี่ย ขนาด2แคปซูลนะครับมันจะช่วยทำให้ข้าวแป้งน้ำตาลที่เรากินใน1มื้อเนี่ยมันย่อยช้าลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ยืดระยะเวลาจากตอนแรกมันอาจจะใช้เวลาย่อยแค่2ชั่วโมงหมดมันจะยืดให้ ย่อยช้าลงนะครับยืดออกไปเลยนะครับประมาณ 4-6 ชั่วโมงเลยทำให้ค่าแป้งน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันกินน้อยแต่อิ่มนานนะครับถ้าเกิดว่า พี่วิราวันจะลองทานดูนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำแบบนี้ ผมแถม โมจิให้กล่องหนึ่งนะครับ ไปลองทานดูนะครับ วิธีการทานแบบนี้นะครับ ทานนิวล็อกไป 2 เม็ดนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ตามด้วยโมจิ นะครับ กล่องนั้นที่ผมแถมไปให้นะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ พอเราทานนิวล็อกไปก่อนที่เราจะทานขนมโมจิหรือว่าขนมอะไรก็ตามนะครับ มันจะทำให้ขนมกล่องนั้น ซึ่งปริมาณเล็กน้อยเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็กินแล้วไม่อิ่มนะครับ แต่เราจะกินแล้วเรารู้สึกว่ามันอิ่ม แล้วมันอิ่มนานด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ1กล่องมีอยู่ 20 แคปซูลนะครับ ราคา 390 บาทนะครับ สามารถพิมพ์ลอลิง01 ได้ แต่ว่าในไลฟ์นี้หรือในคลิปนี้เนี่ย ผมให้พิเศษนะครับ ใครพิมพ์ลอลิง01 เนี่ย ผมแถม โมจิไปให้ด้วย 1 กล่องนะครับ มูลค่า 50 บาทนะครับ ไปลองทานดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะรู้เลยว่า อ๋อ งั้นฉันก็ยังพอกินขนมได้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่วิราวันอยากจะลดความอ้วนได้เร็วนะครับ แนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นขนม น้ำหวาน ไอศครีม ช็อกโกแลต ใดๆก็ตาม ให้กินเฉพาะมื้อเช้าเท่านั้น แล้วมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น ไม่กินข้าว ไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาลนะครับ พี่วิราวันจะลดความอ้วนได้เร็วมากนะครับ ดังนั้นถ้าสนใจนะครับ ลอลิง01 จะได้นิวล็อก 1 กล่องนะครับ พร้อมกับได้โมจิไปกล่องหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ถาม พี่สงบบอกว่ามอยเจอไรเซอร์ดีจริงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่จันทนาถามว่าถ้าจะทามอยเจอไรเซอร์ตอนกลางวันได้ไหมได้นะครับ ทา หลังทาก่อนกันแดด สมมุติถ้าเราจะทาตอนกลางวันนะ เราสามารถทามอยเจอไรเซอร์นะครับ ก่อนกันแดดได้เลยนะครับ กันแดดจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนาะนะครับ พี่พีรดาถามว่าอยากได้นูวิทสั่งช่องทางไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูรหัสให้ นูวิทนะครับ ปกติจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นูวิท 1 กระปุกจะมี เยอะถึง 60 เม็ดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะทานเพื่อบำรุงสมองดวงตาระบบประสาท แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งเนื่องจากมีโอเมก้า 3 เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ก็พิมพ์อันนี้ได้ครับ N01 ก็ได้ครับ ถ้า N01 จะได้ 1 กระปุกนะครับ 790 ถ้าเป็น N02 จะได้ 2 กระปุก 1,300 บาทนะครับ เฉพาะในไลฟ์นี้อย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปเดี๋ยวผมแถมโมจิไปให้ด้วยนะครับสำหรับทุกออเดอร์ที่ฟังจากไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับผม พี่ธนพรถามคำถามสุดท้ายนะครับอ๋อม ถามคำถามสุดท้ายว่าถ้าเราไม่ได้นอนห้องแอร์เราจำเป็นต้องทามอยเจอร์ไหมทาแต่ทาบางลง ใครที่ไม่ได้นอนห้องแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ ก็ทามอยเจอร์แต่ให้ทาน้อยลงนะครับ พี่สุพรพิษถามว่าครีมทาฝ้าทาตอนไหนนะครับ ครีมทาฝ้าถ้าถามผมนะครับ จะทาหลังโทนเนอร์หรือทาหลังน้ำตบนะครับทาหลังโทนเนอร์หรือทาหลังน้ำตบนะครับ พี่สงบบอกว่าอยากดูรหัสมอยเจอไรเซอร์นะครับมอยเจอไรเซอร์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าพี่สงบอยากได้มอยเจอไรเซอร์นะครับอ่ะผม พิมพ์มาให้นะครับมม้า01นะครับราคา199 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวน้องมาดมานะครับผมแอบมาไลฟ์นิดนึงให้ความรู้นะครับแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับเดี๋ยวน้องมาดน่าจะอีกสักไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันครับ